ตัวนี้ก็คือมนแคนสวัสดีครับพี่หมอครับ
สวัสดีครับพี่หลานล่าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ ทุกคนครับวันนี้เราจะพามาดูในเรื่องของควายงามอยู่ที่แทนคุณควายไทยครับ
รู้สึกสนุก มีความสุขครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยอาชีพการงานของผมครับมันเครียดหน่อย
เออ
เป็นหมอเนาะมันสัตว์แพทย์แล้วก็บางที ต้องผ่าตัดหมาแมวอย่างเงี้ยหรือผ่าคลอดวัวควายมามันเหนื่อย
ครับ
บางทีผมมาอยู่กับควายเนี่ยมันเหมือนมันมีความสุขมันปิดสวิตช์ละ
ครับ
ไม่อยากรับรู้อะไรอ่ะมาพักผ่อนนะครับก็มีความสุขครับถึงราคาวัวควายจะต่ำลงมันก็ยังมีความสุขในการพัฒนาเพราะว่าถ้ามันเป็นควายงามจริงๆมันก็ยังแพงอยู่
ครับ
ครับ มนแคนกับ
ครับ
เกิด ปีใหม่ไทย
ครับ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเกิดปีใหม่
ครับ
<laughs> ปีใหม่สากลวันที่เดือนมกราแต่พอไปสืบประวัติแล้วมันเกิดปีใหม่ไทยครับ
อ๋อ
เมษาตอนนี้ปัจจุบันก็3 ปี 5 เดือนครับ
ครับ
ก็เป็นลูกของภูเขาไฟเจ้ายักษ์ภูเขาไฟ
ครับ
นะครับแล้วก็แม่เขาก็เป็นสาย เพชรอุดรบวกปานสุรินทร์แม่อุบลอยู่ที่ไอรินฟาร์มครับ
อ๋อ ก็เป็นแม่ควายตัวใหญ่ตัวนี้
กะ ใช่แม่เขาแม่154 บวกแหละครับใหญ่ครับประวัติการลงสนามกะ แชมป์2 สนาม
ครับ
รองแชมป์4 สนามแล้วก็ชมเชยอีก2 สนาม
ครับ ก็
ประมาณนะครับ
ความสุขเนาะที่มนแคนมาอยู่กับที่เราในรอบกี่ปีพี่หมอครับ
มนแคนมาอยู่นี่มาครับ
ครับ
เขามาอยู่ตั้งแต่ ได้ปีหนึ่งอะครับ
ครับ
พาไปลงสนามเลยมาอยู่7 มือกับไปลงสนามเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ได้รองแชมป์ครับช่วงนั้นฮอตมากเด้ควายตัวนี้ช่วงนั้นฮอตมากตอน
ครับ
รุ่นจูเนียร์ฮอตมากดังมากคนมาฟาร์มแบบ วันละ2 รถ <laughs> มาเยอะจนเอาปากเท้าเปื่อยมาฝากด้วย <laughs> ช่วงนั้นแหละครับควายที่ก็ติดปากเท้าเปื่อยด้วยว่าคนเข้ามาเยอะมาก
ครับ เป็นไงบ้างในเรื่องของลูกพันธุ์ตอนนี้มีแผนที่แบบว่า <coughs> ใส่แม่พันธุ์ในเซตไหนแล้วอะไรยังไงด้วยครับ
ครับ ก็ เขาเปิดผสมจริงมาประมาณปีกว่าเนาะช่าง
ครับ
ปีกว่าแล้วหรือปีหนึ่งนี่แหละประมาณครบขวบปีแล้ว ครับผมเปิดตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่2 ปี 5ผลงานออกมาเนี่ย ผมประทับใจมาก ผมไม่ใส่กับแม่สายต่างไว้เพราะว่ากาฬสินธุ์เลี้ยงสายต่างเยอะ
ครับ ครับ
ออกมานี่มันแก้ท้ายแม่สายต่างได้ครับ
คือท้ายดีมากเนี่ยดีมาก
ใช่มันไปแก้ท้ายปกติท้ายแม่สายต่างพวกสายต่างมูล่าจับท้ายมันจะไม่สวย
ครับ
ตอนนี้แก้ได้แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคือ ลูกของเขามันออกมามันออกไปทางปู่หมด
คือทางภูเขาไฟ
ใช่ขาใหญ่ขายาวสูง
เออ
ตัวหนึ่งอยู่กับอาจารย์ดร.ต๋องนี่ก็ตัวดีมาก74 75แล้วครับภูเขาไฟแต่มันเป็นสายที่
ถ้า ครับ
ถ้าใครจะเล่นสายเนี่ยต้องใจเย็น
อืมอืมอืมครับ
เพราะกว่าจะเห็นมันใหญ่ทีเดียวตอน4 ปีแล้ว
เพราะภูเขาไฟ
แล้วตอนนั้นก็แบบ ช้าๆอย่างเงี้ยมาช้าๆ
ถ้าภูเขาไฟนี่ถ้าจริงๆก็จะเป็นพันธุกรรมฝั่งทางอุทัยด้วยไหมครับ
ภูเขาไฟเป็นลูกของโชกุนครับกับแม่สายดาวซีพี
อ่าโช อ่าครับ
ตอนเด็กอะภูเขาไฟจะเล็กมาก
อืม
ก็เห็นกันกับแฟ้มก็บอกอยู่ว่ามันไม่ใหญ่แต่พอมันได้4 ปีกว่าแฟ้มก็งงอยู่มันเอามาจากไหนว่าความใหญ่ยักษ์ <laughs> เพราะฉะนั้นใครเล่นสายนี้ต้องใจเย็นเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่จะเลี้ยงควายจริงๆ
โชกุนนี่เป็นลูกของแม่เขาหัก ครับใช่ไหมครับโชกุนนี่เป็นพี่น้องกับก้าวเจริญเลยนะ
ครับ ใช่ โชกุนเนี่ยเป็นลูกของสุดหล่อ
ครับ
สุดหล่อเลยก็เป็นพ่อของเจ้าแบงค์ เจ้าแบงค์ก็เป็น พ่อของไอ้ก้าวเจริญอีกที
ก็เป็นควายที่อยู่ในสายหลักๆของ
ใช่ใช่ครับ
คนควายนี่รู้จักดี
ครับ
แล้วก็ในความสูงตอนนี้คือ
มันเป็นควายลึกครับถ้ามองลึกๆมันเหมือนจะเตี้ยมันเป็นควาย
ครับ
ลึกมันก็เลย
ครับ
ตอนสูงตอนเนี้ย160ครับ
ครับ106
60 61นี่แหละครับ
ครับกับน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักเหมือนจะเยอะนะแต่ว่าดูท่าแล้วว่าเนื้อตัวนี่ดูแน่นเลย
ผมชั่งตอน น่าจะ 3-4 เดือนที่แล้วเอาไปชั่งแต่ชั่งที่เขาชั่งมันอ่ะ
ครับ ครับ
ชั่งรับซื้อมัน1 ตันกับ170 กิโลครับ
ก็ถือว่านี่คือควายยังไม่ได้เต็มวัยนะ
ครับ
ครับควายจะเต็มวัยก็อยู่ประมาณเล้ง6 ปีขึ้น
6 ปี 7 ปีครับ
ครับประมาณนั้นเลยที่นี่คือที่ไหนพี่หมอพี่กัดครับ
ที่นี่คือแทนคุณควายไทยครับบ้านหนองสออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ ครับเบอร์โทรศัพท์พี่หมอเลย
ของผมก็ 0981568878 ครับ
ครับจริงๆทุกคนจะรู้จักดีเพราะว่าพี่หมอขึ้นเวทีได้คุยไม่ได้ entertain พาพี่น้องทำกิจกรรมนั่นนี่อยู่สนามนั่นนี่แล้วก็จะมีที่ไหนบ้างพี่หมอครับที่จะให้พี่น้องได้พบปะได้เห็นได้พูดคุย
ก็ ปีที่แล้วขึ้นมารวมๆก็20 กว่าสนาม20 กว่าสนามครับไปตั้งแต่ขึ้นเหนือ
ครับ
ไปภาคกลางอีสาน
ครับ
ก็ไปเหนือกับพี่หลานล่าแหละครับไปลุยเหนือกัน แล้วก็ที่จะไปที่แน่ๆก็ที่เจอกันแน่ๆในปาจีนครับ
ครับปาจีนอ่ะพี่น้อง FC ฝั่งปาจีนนะครับภาคกลางเนาะ
ปาจีน ครับ
ครับก็ร่วมสนุกได้แล้วก็มีอะไรที่ทำกิจกรรมร่วมกับพี่หมอได้แจกทงแจกเสื้อนั่นนี่ก็ พี่หมอนี่แหละครับคลิปนี้หลักๆก็จะฝากประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาดูคลิปหลัก กับที่นี่คือฟาร์มอะไรนะครับพี่หมอครับ
แทนคุณควายไทยครับ
ครับกับเจ้ามนแคนสำหรับคลิปนี้แล้วต้องขอตัวนะพี่หมอเนาะ
ครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ดีครับบ๊ายบายครับ